สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพามาทำ Time Travel ของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงท่อเลยนั่นเองนะเพื่อนๆให้เวลานะครับ38วินะครับผมโอ้โหน้อยมากๆเลยแสดงว่านะครับมันก็จะตรงอย่างเมื่อกี้ผมลองติ๊กดูแล้วนะมันจะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนๆก็คือสุดทางพอดีนะครับผมก่อนไปลงคูน้ำนั่นเองนะเพื่อนๆก็คือเอาง่ายๆเลยคือรถคือต้องแรงมากๆนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาด้วยเจ้าอิตาลี GTO นั่นเองนะเพื่อนๆหรือว่า 812 Super Fast นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถลูกรักของผมเลยนะครับผมมีอยู่ประมาณ2คันนะเพื่อนๆคันนี้นะแต่วันนี้ผมเอาคันนี้มานะเพื่อนๆเลือกเอารูปทรงนี้มานะครับเพื่อนๆก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับในระดับสปอร์ตที่ค่อนข้างแรงนะเพื่อนๆแรงมากเลยนะครับแต่ว่าก็สมรรถนะต่างๆก็อยู่ในระดับ โอเคนะโอเคครับผมโอเคเป็น ผมชอบมากนะครับโดยเฉพาะไฟท้ายนะครับเหมือน GTR เหมือน Ferrari ของแท้เลยนะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรากดตัว E กันก่อน เพื่อจะได้ติ๊กทางถูกนะครับเพื่อนๆโอเคไม่ต้องขี่ไปตามทางนะเพื่อนๆมันจะให้ขี่ขึ้นถนนนะครับ พอเรากดยกเลิกไปแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะว่าวันนี้ GTO จะทันไหมวันนี้ผมจะยังฝืนให้ยังไงก็ได้จะให้ทันนะเพื่อนๆคือทำยังไงก็ได้จะให้มันทันเวลานั่นเองนะเพื่อนๆคือแบบถ้าไม่ไหวก็คือกลับมาเล่นต่อนะครับผมโอเคไปกันเลย3 2 1ไปครับผม ตอนออกเนี่ยด้วยรถมันไม่ใช่ขับสี่นะเพื่อนๆก็อาจจะออกช้านิดนึงนะครับแต่ประมาณรอบกลางเนี่ยอิตาลี GTO เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับแรงเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ รอบปลายก็ยังไหลอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมเป็นรถที่รอบกลางรอบปลายโอเคนะครับแล้วก็ขับดีในระดับหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆก็คือมันก็ยังสู้ขับรถขับสี่ไม่ได้หรอกครับแต่ว่ามันก็ดีในระดับที่ว่าแบบก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอุ้ยหล่นน้ำไปจะทันไม่ได้อย่างนี้ อุ้ย โอ้โหผมพลาดไป 0.2 วิเพื่อนๆผมเผลอไปเบานะครับโอ้มันห้ามเบานะเพื่อนๆ โอเคครับผม โอ้โหอย่างที่บอกนะคือยังไงก็ต้องเอาไว้ทันนะโอ้ยรอบแรกนี่เกือบพันนะครับผมไปเดี๋ยวผมลองวิ่งใหม่อีกรอบนึงดีกว่านะครับคือไอ้ตอนขึ้นเนินนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับคือมันแบบ มันต้องเบานะไม่งั้นรถมันลอยข้ามไปนะเพื่อนๆคือมันจะเสียเวลานะครับผม ว่ามันจะกลายเป็นข้อเสียไปนะครับถ้าเราลอยไปขนาดนั้นจริงๆต้องหารถที่ดูดถนนมากกว่านี้นะเพื่อนๆอย่างพวก Kicker หรือว่า DYA ที่ผมเคยรีวิวรอบที่แล้วนะครับอาจจะช่วยตรงนี้นะครับได้ดีกว่านะแต่ว่าตอนเพื่อนๆขี่เส้นนี้ต้องระวังนะมันมีบางทีมีจักรยานมีคนไร้บ้านนะครับอยู่แถวนี้นะเพื่อนๆมันก็คือขวางเราแหละนะครับเป็นอุปสรรคในถนนของถนนนี้นั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคมา ใหม่ครับ อันนี้เรารู้ทางอยู่แล้วนะเราไม่ต้องติ๊กนะเพื่อนๆ3 2 1ไปเลย ไปทัน อย่าแล้วก็อย่าพยายามไปหักเลี้ยวตามรูปทรงของถนนนะเพื่อนๆคือมันจะกลายเป็น ช้ากว่าเดิมนะเพื่อนๆผมก็พยายามหักเลี้ยวเท่าที่จำเป็นก็พอนะเพื่อนๆก็เห็นไหมฮะมันจะมีพวกรถพวกซากรถพวกซากจักรยานนะเพื่อนๆวางอยู่กลางถนนนะครับก็ต้องคอยระวังหน่อยนะครับ มันจะกลายเป็นของที่มาถ่วงเรานั่นเองนะเพื่อนๆโอ้ยนับเวลาอีกแล้วทันไหม เฮ้ยโอ้โห โอ้โหผมชนโอ้โหกลายเป็นไม่ทันนะ ก็คือไปเข้าเดี๋ยวเราเข้าเส้นชัยก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเอาใหม่ สองรอบเลยนะยังไม่ได้นะฮะผมคิดว่านะครับเรา เข้าตรง น้ำดีกว่านะเอ้าแล้วใครยิงไฟผมเนี่ยโอ้โหอะไรครับหน้า โอ้รถเสียหายเลยไม่สวยเลยนะฮะ ไม่เป็นไรแต่เราจะไม่รีรถนะเพื่อนๆเราจะไม่เราจะขี้เกียจเรียกใหม่นะเพื่อนๆแล้วก็จะ ขับไปเริ่มแล้วก็เอาเลยนะ นี่มันจะเสียเวลาเกินไปนะเพื่อนๆ โอ้ย GTO เกือบไม่ไหวนะผมแนะนำว่าใครจะเอามาเส้นนี้นะเพื่อนๆถ้าคือขับถ้าขับแบบแย่แบบผมนะครับก็อาจจะต้องใช้รถที่แรงกว่านี้หน่อยนะเพื่อนๆ คือแล้วคันนี้มันก็อยู่ในระดับแรงนะครับแต่ว่ายังไม่แรงไม่สุดนะเพื่อนๆมันจะอยู่ แค่ประมาณว่าแบบแรงแต่ยังแบบไม่ได้แบบถึงขั้นโคตรแรงนะเพื่อนๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย รอบนี้เราไม่ต้องฟรีล้อเลย รอบนี้ผมจะลองลงน้ำดูนะดูดิว่ามันจะผ่านไหมนะเพื่อนๆไม่งั้นมันต้องเสียเวลาไปเบานะครับผมไม่อยากเบานะ โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โหไม่ได้นะเพื่อนๆคือถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยมันนานเกินไปนะครับคือผมแนะนำว่าควรจะเบานะ ควรจะเบาแทนนะครับควรจะเบาแทนการลงน้ำเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันหักไม่ไปนะเพื่อนๆหลักๆเนี่ยคือรถคันนี้มันก็ไม่ได้ควบคุมแบบ แบบดี 100% นะเพื่อนๆคือมันแบบก็ยังมีหน่วงๆเพราะนะครับเพราะมันขับ2มันไม่ใช่ขับ4มันไม่ตามมือเราเกินมันจะไม่ได้ตามมือเราซะ เสมอไปนะเพื่อนๆ โหรอบนี้ก็รอบที่4แล้วนะ โหวันนี้จะเอาให้ผ่านอะคือรอบแรกก็เกือบผ่านอะรอบแรกนี่คือดีสุดแล้วนะ รอบต่อๆมานี่คือแย่ลงเรื่อยๆนะ ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะเล่นจนกว่าจะผ่านเลย โอ้โหไม่ทันเวลาโอ้โห เวลาเดิมอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โห เฮ้ยคันนี้ไม่ทันจริงเหรอเมื่อกี้ผมพยายามแบบเร่งแบบ มาเบาแค่ตรงนี้นะเพื่อนตอนตรงจะขึ้นเนินนะครับ โอ้ไม่ทันเวลานี่ขนาดแบบเกือบจะไม่เสียหลักคือแบบอันนี้แบบคือต้องเร่งมากๆเลยนะ แสดงว่าความเร็วคันนี้หลักๆเนี่ยผมมองว่าความเร็วคันนี้น่าจะยังไม่พอนะครับโหตรงนี้ ท้ายรอบแรกเนี่ยน่าจะเป็นแบบพวกซุปเปอร์คาร์แบบว่าแรงๆหน่อยอาจจะไหวนะผมว่านะอาจจะไหวนะหรือไม่ก็พวกอิตาลี RSX นะครับหรือว่าพาไลนะครับอาจจะไหวนะเพื่อนๆ เฮ้ยโอ้โหช้าไป 0.2 นะเพื่อนๆคือ 0.2 อ่ะ 0.02 อีกทีอ่ะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห ไม่ผ่าน แสดงว่ารถต้องอัดมากกว่านี้นะเพื่อนๆโอ้โห โอ้ย โอ้ยทันเวลาแล้วเพื่อนๆโอ้โห 37.8 วิโอ้โหเร็ว ทันเวลาจนได้นะเพื่อนๆโอ้โหด้วยอิตาลี GTO โอ้ เล่นไป 6-7 รอบได้เพื่อนๆคว่ำไปรอบนึงนะครับโอ้โหผมนี่ อะไรครับหน้า <laughs> โอเคว่าอย่างน้อยก็ยังผ่านนะเพื่อนๆโอเคครับผมถ้าใครอยากจะมาใช้นะเพื่อนๆผมแนะนำว่าอย่าพยายามเบานะครับให้มาเบาแค่ตรงนี้นะครับตรงที่คุณขี่มาทั้งหมดอย่าเบาเด็ดขาดนะเพื่อนๆค่อยเบาก่อนแค่จะถึงเส้นชัยอย่างเดียวนะเพื่อนๆไม่งั้นมันจะไม่ทันเวลานะครับอย่างน้อยๆใช้น้ำตรงนี้นะครับในการช่วยคุณเบรกได้นะครับเพื่อนๆแต่อย่าถึงขั้นแบบกด S กด S ไปด้วยแล้วก็กด space bar ไปด้วยเพื่อเบาเกินไปนะเพื่อนๆให้กด S อย่างเดียวพอนะครับเบาก่อนที่จะถึงทางโค้งนิดนึงนะครับผม คุณก็จะทำให้คุณผ่านนะครับแล้วก็แนะนำว่ารถควรจะแรงกว่านี้นะครับรถอันนี้คือถ้าใครขี่ดีกับผมคือมันก็ผ่านง่ายๆแหละครับแต่ว่าผมขับไม่ค่อยดีนะครับคือผมไปชินกับพวกรถที่มันติดพื้นไปแล้วอย่างพวก F1 พวกคิกเกอร์อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันก็เลยแบบ ทำให้เราขี่รถได้แย่ลงนะเพื่อนๆบางทีความเคยชินนะเพื่อนๆคือแบบเราเล่นด้วยความเคยชินมากเกินไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับ Time Travel นะครับบางทีในบางสัปดาห์ที่ลืมนะบางทีไม่ได้ลืมนะเพื่อนๆบางทีตัดคลิปอื่นก็ตัดไม่ทันแล้วนะครับเลยไม่ได้ทำนั่นเองนะเพื่อนๆโอเคผมไว้สัปดาห์หน้าจะมาต่อกันนั่นเองนะเพื่อนๆโอเคผมรอติดตามนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันครับ